เอานะ
ไปไหนดีใช่ไหม
มีกระเป๋าไหม
กระเป๋าอะไม่มีเลย
จะได้บาเรล
เฮียเวลหนึ่งกูเอานาทีเนี้ย
นี่แล้วกัน
อ่ะไปไปเปิดตู้คาโก้ด้วยเผื่อมีของดี
ครับ ความคิดดีพี่ชอบพี่ชอบ
พี่ซื้อเลย
มีคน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 
เอ้ายิงมัน
แต่มองไม่เห็นแล้ว
ไหนวะ
นี่มาเปิดนี่ก่อน
เห็นแบบ
อุ้ยไม่เห็นกับเฮียแล้วพี่
เห็นละ
โอ้โห
ไม่โดนว่ะกระสุนแม่งย้อยไปนิดหน่อย
สู้เขา
โอ้แม่นซะด้วย
อุ้ย
เวนเอ้ย ก่อแตกไปดินรก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล้มแล้วนะจะล้มแล้วนะ
มันล้มก่อน
อ๋อเขาจะล้ม
สวย
มันจะมายิงแม่นกว่ากูได้ไงแวนเพจเหมือนกัน อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้าโดนตัวไหนนะ
Shattered an enemy shield.
โดนตัวหน้า
มันถอยไปละพี่โป้เดี๋ยวผมดึงให้
อยู่กันสองคนเสือกยิงโดนกู
I've got.
<laughs> ปั๊บระวังปั๊บ reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อนกลับมา reset ก่อน มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
โอ้ไกลๆด้วยนี่หว่า
มันทีมเดียวจริงปะเนี่ยระเบิดมาจากไหนวะ
มันมีจากเมืองนั้นอ่ะตัวหนึ่งอ่ะที่ยิงไกลๆอ่ะ กับตัวด้านหน้าเราสองตัวมีเซียกับ
ชุดนี้ไม่เห็นนมโลบ้าชัดจัง
เอ้ย
เอ้าเดี๋ยว
อะไร
ขวามาขวามา
ขวาไหนวะ
วาคิรี่เหรอ
ไม่รู้ผมเข้าพุ่มไม้ก่อนอะ
Don't be shy.
ไอ้เหี้ยใช้ผิดสีตลอดมันต้องแบบนี้ดิ
Hold this spot. I don't like giving up what's mine.
ทำไมเฮียนี่กูเห็นสองตัวแบบวะ
อ่ะ
นี่เนี่ย
อ๋อโอเคครบ ไม่มีอะไรครบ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 
เกาะขาวตัวหนึ่ง
เกาะขาวสองตัวเกาะขาวสองตัว
เกาะขาวอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เกาะฟ้าตัวหนึ่ง
อยากจะชาร์จแม่งชิบหายเลย
เฮ้ยเขายิงใครอ่ะ
แต่ผมเล่นฮาวอกผมไม่กล้าชาร์จเลย
ยิง
ความมั่นใจแม่งลดลงเป็นศูนย์ <laughs>
ผมมีอันตินะ
รับทราบ เออดูดดูดโอ๊ยตุ้ยไม่ยิงไปทางนี้แล้วอ่ะแม่งเปลี่ยนเป้าหมาย
มีระเบิดไฟสองลูก บนหลังคา
รับทราบ ปั๊บขอดูดแม่นๆอัดระเบิดเบิ่มๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โอ้ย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 
ตรงเนี้ย
I'm watching that spot.
อุ้ยลองโบ
ตรงไหนมาร์คมาร์คแดงใช่ไหม
เออ mark แดงบนหลังคาบ้าน
เฮ้ยรอกู reload ก่อนเถอะมึง
เอาให้โดน เอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้ได้เอาให้โดน
หายแล้วไม่รู้ไปไหน
แป๊บนึงนะ
น่าจะลงล่าง
เอ้ยวิ่งไปนู่นแล้ว
Enemy here.
วิ่งออกวิ่งออกหมดเลยหลังนู่นเลยปั๊บโยนโยนไปข้างหลังนู่นน่าจะได้
เฮ้ย เอ้ยขึ้นมาคืนแล้ว
โอ้ยโอ้โห
ไม่โดนปั๊บไม่โดนไม่โดนใครเลยปั๊บ
ไม่เห็นบอร์ดด้านหลัง
ก็หลังตู้เนี่ยก็ปิงตรงตู้พี่ปิงตรงตู้ไม่ใช่เหรอ
ล้างไปหน่อยล้างไปหน่อย
ตัวในบ้านก่อแตก
ไม่มันมันชันที่ไปพี่
โอ้ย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 เหี้ยเหี้ย reset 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 reset
อยู่ในบ้าน ไอ้เหี้ยเยอะชิบหาย
โอ้ยผมมีชิวใหญ่
ปั๊บไม่มียาแล้วเหรอพี่ก็ไม่มีเหมือนกันว่ะ
ผมเหลือชิวแค่สามอัน ผมมียาอยู่สี่อันแค่นั้นแหละยา
อ่า
ก็
เล็กนะ
reset ก่อน reset ก่อน
แตกไส้สลัด
เชี่ยยื้อนานแบบนี้แม่งเปลืองของว่ะ
ของหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่กระสุนเนี่ยเราไปดีกว่าพี่ไม่
เฮ้ย
อ่าได้ได้
คุ้มอ่ะ
แวนเพจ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 
ของเราหมดแล้วด้วย
กลับที่เดิมนะ
กลับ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 
เฮ้ย
อ่า เฮ้ยเฮ้ยขอชาร์จเหรอ
พี่โดนสไลด์ชาร์จ พี่โดนชาร์จพี่โดนชาร์จ
อย่างนั้นก็ต้อง
พี่โป้หน้าพี่มีตัวหนึ่งวิ่งไปแล้ว
พี่พี่หลบได้หมดแหละ
สองตัว ก็แตกหมดก็แตกหมด
หลบ พี่ไม่มี hammer point
เจ็บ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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวตัวเดียวแวนเพจกรอบฟ้า
ปล่อยมันล้มได้ไงวะ
อยู่นี่เจอแล้ว
พี่โป้เอาพี่โป้โมแซมบิกยิงล้มสุดยอดประเทศสวย โอ้ยทรมานชีวิต โอ้ยเสียงระเบิดใกล้ๆนี้เลย
พี่ว่าเจาะ
เสียงระเบิดใกล้ๆนี้เลย
hammer point แน่นอนเลย
Don't let them see.
ดักมาดักมาดักมาดักทางมาดักทาง
ใช่เขาอยู่ด้านหลังเนี่ยตรงน้ำเลยเนี่ย พี่โป้มาเอากล่องม่วง
โอ้ โห scope ทอง scope ทอง
โอ้ โห
scope ทอง
เอา
scope ทอง
เอาป่ะเอาป่ะเอาโบเลยป่ะ
Welcome to the shop.
นี่นี่มันมันแซบหลายไปแล้วนะมันแซบหลายไปแล้วอ่ะฝั่งนี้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 
นั่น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 
ไอตัวแฟบหลายมีแค่สองตัว
เฮ้ยเอาตี้เอาตี้หลังก็ได้พี่เอาตี้หลังเอาตี้หลังเอาตี้หลัง
ไอเหี้ยไม่โดนเลยสักนัด
นี่มันวิ่งมาแล้วเนี่ยมันวิ่งมาแล้วเนี่ยเข้าเนื้อเนี่ยเข้าเนื้อเนี่ย
พี่ไม่เห็นมันว่ะ มุมพี่ไม่ได้
มันน็อกไปแล้วมันน็อกไปแล้ว
ไม่กรอบม่วง
เอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่น็อกผมพูดผิดผมข่าวปลอมขอโทษ
น้อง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 
สวย
อันนี้ก็สองตัวอันนี้ก็สองตัวอันนี้ก็สองตัว
คนนู้นก็มี
ไอ้เหี้ยนั้นตัวเดียว
มี
เพื่อนเพื่อนมันมีอีกซ้ายมือ
มีตีเศษตีเศษข่อยแน่เพิ่งวิ่งไปฝั่งนู้น
Half the squads are down.
ก่อฟ้าก่อฟ้า
ท็อปสิบละ
ไอ้พวกนี้ตีไอ้พวกนี้ตีสามไม่ใช่ตีเศษ
เอาละ
เอาเหี้ยกูโดน กูโดนใครก็ไม่รู้ยิง
ชิบหายเอาเอาไหนก่อนเอาไหนก่อนดีกว่า
โป้ เอาเอาหลังก่อนเอา
หลังเข้าเอาหลังก่อน
ไอ้นี่มาแล้ว
หลังก่อน
ดีกว่ามา
บนหลังคา
ไอ้นี่มาแล้ว
ไปเอาหลังก่อนดีกว่ามา
ไม่ใช่บนหลังคาบนไหนวะบนบ้าน
เยอะเยอะเยอะไอ้นี่เยอะไอ้นี่เยอะแปลกๆเยอะผิดปกติไอ้เหี้ยข้างหลังแม่งก็รอเป่า
ก่อแตกก่อแตก โอ้ยผมอยู่ผมอยู่จุดศูนย์กลางไอ้เหี้ยเอาสักที่เอาสักที่ เอาสักที่
กูก็อยู่จุดศูนย์กลางของมึงนั่นแหละ กูออกกูออกดีกว่ากูออกดีกว่าไปนี่
โอ้
ผม
ดีกว่าไปนี่ดีกว่า
โหอยู่จุดศูนย์กลาง
ไปนี่ดีกว่า
ผมออกไม่ได้เลยสิผมติด I'm stuck ผมติดอยู่นี่
ติดอะไรวะ
โอ้ยเดี๋ยวกูโดนด้านหลังหน้ายิงกูจะเอาใครดีเนี่ย
โดนบล็อก skill อีกกู เดี๋ยวผมไปหาพี่โป้กันรอบล็อก skill หายก่อน ไปละ
เฮ้ยเฮ้ยบนหัวกูเลยเนี่ย
เห็นกูได้ไงวะ
คอแตกตัวหนึ่ง
ผมวิ่งยาวผมวิ่งยาวผมวิ่งมานี่
Time to regroup.
กูหลบ cover ตรงนี้ก่อน
โอ้ยปาระเบิดระเบิดก็ไหลตามหัวกูอีก
โอ้ย reset กูเซ็ตของตัวเองไม่ทันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนโหลดกระสุนแป๊บ เข้าบ้านนี้ได้เลยไหมเนี่ยถ้าเข้าได้ก็เข้านะ
โอ้ยชิวเซลไม่มีมีแต่ชิวอันนี้
shield แบตเตอรี่ shield cell ผมหมดแล้วเนี่ยอุ้ยเจอ
มีแต่แบตเตอรี่
shield แบตพอดีขอบคุณครับ
นี่กูไม่กล้าชาร์จ snipe เพื่อยิงเลยเนี่ยนาทีเนี้ย
โอ้ ulti ผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ข้างบนเหมือนมันจะมีน็อกทองนะปั๊บ
เฮ้ยด้านบนมีด้านบนมี
สิบแต้มแล้วสิบแต้มแล้วสิบแต้มแล้วเอาจริงจัง
เนี่ยบ้านเนี่ย
นั่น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 
เฮ้ยเจอละ
กูไม่เคยมี hammer point เลยอะไรอย่างเกาะอย่างนี้
จะก่อฟ้า
เกาะฟ้าว่ะ
ไม่ใช่เจาะกระโหลก
Skull Piercer.
ไม่พี่ไม่ได้ใช้ ไอ้เหี้ยชุบยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงลงมาซ้ำหน่อยลงมาซ้ำหน่อยมันเจ็บมากขอบคุณมากขอบคุณมากปั๊บเข้ามาเร็วสองตัวอยู่ข้างนอกเดี๋ยวโดนยิง
มองเห็นละ
พี่ปั๊มกรอบแป๊บหนึ่ง
โอ้โดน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 
ทำได้ดีโนม
สวยสวยสวยปั๊มน็อกได้ปั๊มน็อกได้
โดนตีผมโดนตีผม
อะไรที่มันโดนวะ
เฮ้ยมันมันอีแวกมันอีแวก ก่อแตกแล้วลบร้อยยี่สิบอุ้ยเจ็บมาก น็อกอากาศน็อกกลางอากาศน็อกกลางอากาศขอล็อก
โอ้โหไม่โดนกูยิงไงให้โดนวะ
เทด้านล่างเอาเทด้านล่าง
เออเฮ้ย
ออกเทนออกออกเทนออกออกเทนออก
กูโดนใครยิงอีกเนี่ย
พี่โป้เกิดอะไรขึ้นกับพี่
มันมันยิงจากระยะไกลยิงจากระยะไกลหนีได้หนีได้พี่หนีได้พี่หนีได้สบาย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 
ไอออกเทนมันไปไหนแล้ววะ
นี่
ไอ้เหี้ย ชิวกูหมดตัวแล้ว
ออกเทนเจ็บสวย เฮียพี่ไม่อยากเอา energy ซ้ำเลยวะเปลืองกระสุน
โอ้คิวลีเดอร์ว่ะ
สวย
Ultimate accelerant here.
มีเสียงปืนจากไกลๆฝั่งนู้น
ต้องให้กลัวจริงไอ้เหี้ย
เยอะเอาจริงเอาจริงอ่ะ
Shop's open for V I Ps only.
พี่ พี่ขอหากระสุน energy ก่อน
Hold on, I need to heal.
I need more energy bullet
โอ้โห
บนหัวพี่เองบนหัวพี่เองบนหัวพี่เอง
ถามจริง
รับทราบ
ไม่มีคิว
อันตรายมากอันตรายมาก
บนหัวเหรอ มีคนเหรอ
อันตรายมากใกล้ใกล้ใกล้เลยใกล้สัสๆเลยมาแล้วเนี่ยมาหากูแล้วเนี่ย
เฮ้ย ตีก่อแตกจะล้มสวย
ล้มตาย
We took out the whole squad.
อีกสิบสองวิวงบีบ
มึงเข้าเอาของมาแจกกูเปล่าวะ
Healing! We've got ten seconds. I hate to say it, but
โอ้ยยาเบิ่มเบิ่ม
ไอ้เหี้ยมันมีคิวเซลให้กูปะเนี่ยกูอยากรู้เหลือเกิน
พี่ก็ไม่ไม่มีไม่มีใครละคนเอ้ยมีเยอะอยู่
เอ้ยตรงหน้าผมช่วยด้วยลบร้อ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 ยไปแล้ววิ่งไปแล้วตัวอะไรไม่รู้ดูดกูด้วยถามจริงตาย
And a wall of death is
ร้องให้ช่วยทำไมเนี่ยกูร้องให้ช่วยทำไมเนี่ย
ตายเหรอ
อืม
นั่นสิเราให้ช่วยทำไม
ไม่ตามสัญชาตญาณไงเฮ้แต่ยาน โอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วงมาแล้ววงมาแล้ว
Close range.
ไปดีกว่า โอ้ยทางไหนอะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
pinpoint ให้หน่อยผมไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่โดดแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเฮียอะไรด้านหลังพี่ด้านหลัง
เจอแล้ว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 ลูดขึ้นนู่นลูดขึ้นนู่น
มาหน่อยมาหน่อย
โอ้ยใกล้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 สองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยวมันวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา ฟิวลบร้อยฟิวล้ม ฟมลิ้ว
ฟิวล้มแล้ว
วนทำไม
พี่ก็ล้ม
โอ้ย
โอ้โห
อ่ะ
มันสองตัว
มีคิวไหม
โดนระเบิด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่
ไออีกตัวหนึ่งอยู่นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวท้ายตัวท้าย
โอ้ยที่ มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
ชุบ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 แต่ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด
ไม่ไม่ไม่มันหนีมันหนี มันเปิดอันตีมันเปิดอันตี
วงวงแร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 งไม่น่ารอดไม่น่ารอด
ว้า เออมันตายมันตาย
ตาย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 สบายสบาย
เชี่ยแล้วกูเอาไงเนี่ย
ไม่ต้องเอาไงทั้งสิ้นอ่ะทำพี่อะไรไม่ได้หรอกอย่าฝืนเลย
สักคนนะวะขอสักคน
ตู่ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอสักคน
ตูมึงได้สองคนอ่ะถ้ามึงอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้ตู่ชิวแบบผมเต็มเพียบเลย
นี่ไงมีคิว
ตูศพพี่ศพพี่มีไอ้นี้ศพพี่มี med kit
ขอดึงของไปก่อนนะทุกคน
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลยใช้ให้เต็มที่เอาแชมป์มาให้ได้
ได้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 
ก็เฮียแล้วพี่ <laughs> ไปเอ้ยแล้วเซิร์ฟเป็นไรอะ ทุกคนผมหลุดหรือเปล่า เอ้า ไม่ทุกคนเดี๋ยวกูหลุดปะเนี่ย เฮ้ยเน็ตเป็นไรเดี๋ยวก่อน ไอ้เขาแชมป์มาให้ได้พ่อผมสิไอ้เหี้ยกูหลุดเอาเน็ตกูหลุด ทุกคนได้ยินกูไหม <laughs> วอดเน็ตกูหลุดกูถามจริงไอ้เหี้ย อายไม่นะเน็ตกูหลุด อาจารย์เอ้ยเน็ตกูหลุดเอ้ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยแบบนี้สกัดดาวรุ่งกูเดี๋ยวก่อน เน็ตกูหลุดได้ไงวะ what the fuck เดี๋ยว เฮ้ยมีแชทขยะขยะไหม จุดจุด เดี๋ยว เน็ตก็ไม่ได้หลุดนะ ก็ส่งมันก็ส่งข้อความไปได้ปกติ ฮัลโหล
มาแล้วมา
หลุดไหมทุกคนหลุดไหม
หลุดดิ
ตายหาไปแล้วพี่
โอ้ไอเฮียเน็ตหลุดพอดีสัตว์เอ้ย
ของ ของ
เห็นได้มองแล้วเน็ตหลุด
โอ
ไอ้พักผ่อน้ตีสิ
คือกำลังท้อกันอยู่
ไอเฮียคือแบบ
กำลังกำลังท้อกันอยู่
แบบไอไอจังหวะที่พี่พี่พูดว่าเอาแชมป์มาให้ได้ปุ๊บเน็ตกูหลุดเลยเฮีย
เอาแชมป์มาให้ได้
เจี๊ยสกัดดาวรุ่งชิบหายกูถามจริง
คือ คือจังหวะกำลังกำลังท้องอ่ะพี่โป้บอกว่าศพพี่มีนู่นมีนี่อะไรปุ๊บไอ้เหี้ย
กู
จู่ๆพี่โป้
อยู่
ก็พูดไอ้เหี้ย
กูค้างไปเลยสัตว์เอ้ย
ผมก็ชอบจังหวะตอนพี่โป้พูดไอ้ตูนเน็ตรู้
กู กูละเหลือจะเชื่อแล้วแบบ หลุดเหี้ยอะไรจังหวะนี้โอ้กูละปวดหัวนะ
กูอยากชอบกูอยากชอบจังหวะพี่โป้พูดเลย
เขาเอาแชมป์มาให้ได้พวกกูหลุดเลย
เอาแชมป์มาให้ได้ เออแล้วไอ้ตู่อยู่นี่แหละไอ้ตู่เน็ตหลุด
ก็ชอบจังหวะตอนพี่โป้พูดอะไอ้ตูนเน็ตรู้ไอ้ตูนเน็ตรู้
แม่งเอ้ยแบบส้มจริงๆ ไอ้เหี้ย
โคตรกาวเลย